ใหญ่มากมันรูระฟันหรอเโอ้ลำใหญ่มากอือโอ้โหสามหัวหน่าจะได้สองกิโลเลยมั้ง ฮัลหลสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีพี่น้องซาลาฮาหล่ะก็เอฟซีพี่น้องสาวฟังไทยคือเก่าพี่น้องวันนี้เฮากำมาอยู่กับสองซาลาคือเก่าพี่น้องก่อนเอ็นมวิลดภายทิ่ขาวรับสมคลิปน้องหล่ามนีกะฝากเป็นกำลังใจให้น้องหล่าคือเก่าด้วยพี่น้องเด้วยสวยกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ให้น้องหล่าเซนเก่าเซนเดิมพี่น้องมันนี้น้องหล่ากะพาพี่น้องมาอยู่ที่ปลามันต้นพี่น้องเนาะวันนี้น้องหล่าสิ้าพี่น้องมาลูกมั่นพี่น้อง มาที่สวนมันต้นของเฮ่าพี่น้องอยู่ทีห้วยจะมะคือเก่าพี่น้องเพราะว่าเนื่องจากว่าตั้งแต่เฮาปลูกมันแล้วเฮาเสียห้าเฮายั่แงละไรองหลาก็า่เคยมาให้จักเธอพี่น้องตั้งแต่หูเข่าแล้วเกกาบได้มาเลยนะมาเดือน1ิบองกับที่จริงแล้วก่ย่างท่านฮอดยามลรมันดอกพี่น้องแต่ว่ามันคองเฮานในแบบว่ามันมีสายาามูปากินว่าสันมันมันคัากห้ายว่าสันพี่น้องมามันอยู่แบบ ให้อันนั้นสวนมันของเขามันอยู่แถวผู้แถวยังขนานะมันอยู่ไก่ผู้ไก่ผ่าพี่นองมันมีมูปลามีลิงอีกยังขนานะมันมาบุกมากินเลาวพี่นงเกือบสีเบิร์ดเลยพี่นองจักสีได้ซ้ำได้เฮาบ่หูคือกันเลาวพี่นงแต่ว่าเบิ่งสภาพก็คือ้ลยเติบไหลมูปลาดูดกินจนเบิร์ดพี่นงใครแน่ปีนี้บ่มีสร้างใหญ่ขนปีเตลเถือมันมีน้องพี่นองมันมาพี่นงปีนี้หันซาถูอย่าหายเพิ่นมาเด้อ มีแต่มูปลาในการหลอดล่มหลอดตายแล้วพี่น้องโอ้ยมันกินอึกกระทึกนึกนองพี่น้องหยานเอ้าพี่น้องยามยามกลางคืนหมูปลากินยามกลางเวนเท้ามาคุเนาอพี่น้อง หยาดกันกับมูปลาพี่น้องเออจากสีเป็นจังไดเฮากับโโหคือกันพี่น้องน้องหล่ะกับสิภาพพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่ที่สวนมันต้นเดือหรือว่าสิภาพพี่น้องมาลกมันต้นคลองเฮาในปีนี้พี่น้องมารับชมรับเบิงน้ากันเนาว่าสิเป็นจังไดเพราะว่าปีนี้กับเป็นปีที่เฮายัดกันกับมูปลาพี่น้องว่าเฮานี่สิไดลายซําไดแล้ะกับมูปลาสิไดลายซําเดยกับคิดคิดเบิ้กับขึ้นิีเมนมูปลาลดยลายกว่าเฮาพี่น้องเพราะว่า เพื่อนหัหนนาจะเฮ็ดกลางคืนในเมื่อคืนแล้วแต่ว่าตอนกลางวนเวนในบ่ามาเนาะพี่น้องเดียวน้องลาสิภาพี่น้องไปรับชมบรรยากาศอที่สวนมันของเฮาก่นก่อนอื่นเมื่ชาสิพาทุกคนไปรับชมสวนมันเลยกะพาทุกคนไปลกมันตนของเฮาเนาะโอเคโปรเลเยไปกันเลยมาพี่น้องสิภาพี่น้องมาลกมันเนาะมาขคุดมันพี่น้องว่าแม่นลกมันเนาะ ทันลกก็คือแบบพอดึงดึงเอาอันนี้เธอเข้ามาคุดมั่นเดอ้อมันเท่าเข้าก็สิคุดยากแน่หน่อยนึงก่นหน่อยแล้วละ่ะลายเติบนี่จนมาใส่เล็กสไลดคุดนี่คุดหยากยากแน่จ้ะพี่น่อ ประมาณหน่อยไลยพี่เนาอพีิโอ้โหทุกคนเจอของใหญ่มันใหญ่แล้วนะเริ่มใหญ่แล้วโอ้โห ตัวมันเริ่มใหญ่แล้วอทุกคนเได็จมันหักวันนี้เนาะวันมาหักมันคือใหญ่แท่นี่เกิดพันลกคบางหนึ่งแห้งใหญ่พอกกมันเริ่มใหญ่เลยดิกกมันเริ่มใหญ่มันก็ใหญ่เนาะตัวมันก็เลยปัดถูกนี่อันนี้ก็ถือว่าใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยแต่ลกมายังบ่ทันถอดตัวใหญ่ยันะปัดใหญ่แล้วเนาะ เด้กกมันมันเริ่มใหญ่แล้วมันก็เริ่มสีใหญ่แล้วดอทุกคนดูแถวนี้มันก็หกขึ้นแหน่หน่อยหนึ่งพาพี่น้องมาลกมันจ้ามาขุดมันเนาะสองคนกับไกยคือเก่าพี่น้องเดี๋ยววันนั้นน้องละสิพาพี่น้องมาถ่ายอยู่พุ่นอีกพุ่นแถวพุ่นมันคือสีหัวใหญ่เนาะอ่าจิตเถอะ ี่ทุกคนอันนี้จะเป็นผลงานของเอไยเฮาล็กเนะาะทถวนี้มันกะสีหัวใหญ่แน่พี่เนาะอีหยุบนี่โอโ้โหสามหัวน่าจะได้สองกิโลเลยมั้งนี่นี่เบพวงนี้หัวจะใหญ่แน่เนาะนี่อันนี้เป็นผลงานไอ่ฮาวล็อกจ้าเดาน้องละสิรีวิวไอ่ฮาวล็อกมันเนาะทุกคนนี่ นี่ไลยเติบไปเบื้องนี้เพื่นลกแต่ว่าเบื้องนี้มันสีหกเลยยอดสิขาทุกคนไปเบื้องเตื่อนเพิ่นขุดมันเนาะวันนี้น้องหล่าพาที่นอกมากขุดมันต้นจ้าอันนี้น่าจะหัวใหญ่อันนี้นี่หมูมันกินก่อนเลยเบื้องตีมันกินก่อนจ้ะนี่จะเป็นหัวมันที่เขาลกมันวันนี้มันกระสีหกแน่ การขุดมันขมห่าวนี่โมนี่โอ้ยเหนื่อยเห่ยทุกคนมันมันจะหน่อยเนาะขมันบอน่าภาพพี่น้องภาพพี่น้องว่าขุดมันเนาะโมนี้โอ้ยนี่เสียมขุดมันโมนี้พี่น้องโมเมนต์ว่าเสียมชั่ไล่เนาะพี่น้องเล็กชั่งไล่เลยนี่มันกะพัวหน่อยหน่อยาพี่น้องขุดมันมีหัวหรือบ่อเนาะ เรือจากมูกินมาเบิ่งมาเบิ่งพวอใหญ่ขนาดนี่ว้าวนี่เพิมาเบิ่งซีว้าวทุกคนหัวใหญ่มากนี่นี่อันนี้เรือจากมูกินเนาะมูกินเครื่องหนึ่งเรือเครื่องหนึ่งอัดใหญ่ขนาดใหญ่คง ไลายมันจะใหญ่ขนาดนี้ หินหินบลงมือนี่ทรามานแห้งเราจะน้ดตามเบื้องทรงนี่ทรงหัวใหญ่แห้งนี่น้อโชวแต่ว่าโหฮักขี่ได้ชุดหรือบอเนาะมาลุ้นน้ำปั่นเทวุาลุ้นน้ำปั่นเถอะาาอโอ้ลำใหญ่มากทุกคน นักแห้งนี่สุดยอดบ่มหมันทองเผาว้าวใหญ่จีเรอเบสมาหลุดมาโนนมาลุาตัวนี้ต่อที่ใหญ่ี่เตารอบอโอ้โหรพสบาพบ่นมมัน ตอนหาเงินกับกินเงินนี่มันต่าง,งกันออ้ดีนะคุตอนใส่เงินนี่ป้าําคนหนูเอบเครื่องสภาพตอนหาเงินโอ้โหสภาพอย่าน้องไปใหญ่ย่างกับ ใส่สอกวันนี้ข้าสีแบกมนันไปพุนเนาะบัดนี้ทำแล้วบัดนี้ทำแล้วจ้าข้าวสีพี่อนมันไปสอกสอบไป็นผู้เลิศข้าสีปะปะนี่เนะาะพันปลานี่นี่นับน้องว่ามูลปลามากินเบิร์ตแต่นอนลองเบิรงก่อนสิได้บิรื่นอพอแลกเสร็จ หนึ่งไงหนึ่งไงชัดคนโอ้ชีวิตนี้โคตรเมื่อยเลยเด้หอาไปสิแบกสอบเมื่ออาทิตนี้เอามันใส่สอบก่อนลืมเอาเสือกมาเนาะค่ะเอาเสือกมาเห็ดแบบเปเอาหันสบายอันนี้แบกเมื่อมันยากมันหนัก นี่คือมันของเฮาในมือนี้มีมันใหญ่จได้อาหันจะเบิง่งหยอเบึ่งค่ะเนี่ย สิแล้วอันนี้คือพ่อนงานเฮ้าลูกมันอยูนี้พี่หนองนี่ก่อเฮาสีแวกมาแต่พุนไดอู้หูมาบบมืองยแวกมาแต่คู่พี่หนองย่างมาหอดี่นี่คือพ่อนงานมือหนีเนาะโออสาหัสมากเลยทุกคนเหนืงง่อยค่ะมาไปบอนี่กัจัก,กว่ามันสิ้พ้นปากมูหรือบอ่อเนาะทางเ่งมืออื่น เมื่อยขั้นตากที่ผุนกระยานโม,มมันกินเะนะมันอยู่ปลาลายก็เลยว่าแบกมาแต่ภูมมาลงมาสีพี่น้องมาไวอันนี้เฮ้ยเมื่อเธอได้เนาะว่าสีอันนี้ก็ได้เกิดมาทุกเกิดมาอยากสีละพี่น้องเอ้ยต้องดิน้นร่นด้วยตัวเองเนาะมันก็กะว่ได้กินยังทีแหละชีวิต พวกที่พ่อแม่ปูทางหายกะเฮ็ดตามพ่อแม่เฮ็ดตัวพี่น้องเอ้ยสี่อันนี้ไรเขาปูทางเองนี่นี่เลยมันเมื่อยลอดลมลอดใต้ตัวใดพักพอนีแแบบน่แยกหนีกระไก่แยกนั่นแล้วแยกนั่นกระไก่แยกหนีพี่น้องเอ้ยเกือบตายสาหัสายอ่ะโอเควันนี้กะสิคอโตซัมเน่เนาะซิคอตมาในมืออื่นเสาวสวัสดีสบายดีจ้ะบ๊ายบาย